สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้แล้วดาราคนไหนที่อั้มฟ้อง มดดำเผยคำใบ้ ใครคือดาราดังที่อั้ม พัชราภาจ่อฟ้อง เหตุถูกแอบอ้าง แม่ก็คือแม่มดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรฝีปากกล้า ที่รู้ทุกเรื่องออกมาเผยคำใบ้ ชี้ชัด ใครคือดาราดังที่อั้ม พัชราภาจ่อฟ้อง ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลจนถึงตอนนี้กับกรณีที่ซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ลุกขึ้นมาฟ้องร้องเพื่อนดาราด้วยกัน เพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาสาวอั้มไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือและให้อภัยทุกคน แต่ครั้งนี้น่าจะรุนแรงจริงๆ เธอต้องออกมาจัดการด้วยวิธีนี้ หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ทนายคนดัง ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กว่านางเอกซุปตา อั้ม พัชราภา และเอ ศุภชัย ผู้จัดการส่วนตัว ไปพบตนเอง เพื่อช่วยให้คำปรึกษา หลังถูกบริษัทของดาราดังคนหนึ่งนำรูปสาวอั้มไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ ทั้งที่หมดสัญญาแล้ว ใจความว่าวันนี้คุณอั้ม พัชราภามาปรึกษาข้อกฎหมายกับผม และทีมสิทธาลอเฟิร์ม เธอแจ้งมาว่าบริษัทของดาราดังคนหนึ่งนำรูปของคุณอั้มไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ ทั้งที่หมดสัญญาแล้วทำให้คุณอั้มได้รับความเสียหาย เรื่องใหญ่แน่วิ งานนี้แม่ลุยเองครับ พร้อมกับคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่า คุณอั้มใจดีมากเลย ยอมมาตลอด แต่อย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบกันเลยครับ ต่อมามีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของทนายตั้มเหมือนเป็นการเผยอักษรย่อของดาราคนดังกล่าว แบบไกลๆว่าของน้องชอหรือเปล่าคอลลาเจน อาจจะแบบตรงกล่องที่มีรูปอั้มยังเก็บไม่หมด คดีนี้น่าจะเคลียร์กันได้ และงานนี้ทนายตั้มได้เข้ามาตอบว่า ดูวันผลิตเป็นหลักครับ ก็เลยอาจจะชัดเจนว่าใช่สาวคนนี้จริงๆ และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะชัดเจนมากขึ้น เมื่อพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญ ได้เผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่า ได้มีโอกาสคุยกับดาราคนดังกล่าวแล้ว ซึ่งได้รับคำตอบว่ากำลังเคลียร์กับอั้มและคิดว่าน่าจะเคลียร์ปัญหาและความเข้าใจผิดกันได้ลงตัว เรื่องใกล้จะจบแล้ว ยังไงก็น่าจะเคลียร์กันได้ เพราะเป็นคนวงการเดียวกัน ส่วนดาราคนนั้นอยู่ในยุคไล่เลี่ยกันกับอั้มอยู่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ